ล่าสุดนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน KASI จากเกาหลีใต้เนี่ยเผยให้เห็นถึงการศึกษาที่ชี้ว่ายังมีความเป็นไปได้ว่าโอมูโอมูอานั้นอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวครับ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟ Pongpitak ลิ้นดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือพยายามเพิ่มสร้างกล้ามเนื้อลิ้นสาวๆจะได้ติดใจนะ พูดเล่นนะคุณผู้ชมรักครอบครัวสุดๆนะครับผม <laughs> และวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาสู่รายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารแบบนี้กับนักสืบเอฟครับผม โอ้โหนักสืบเอฟในสัปดาห์นี้นี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแปลกใจมากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่านักสืบเอฟในสัปดาห์นี้นะครับได้หัวข้อมาจากการร้องขอจากทางบ้านว่าพี่เอฟครับผมอยากรู้จังเลยว่าเจ้าโอมูโอมูอาเนี่ยมันคือยานของมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเปล่าครับโอ้โห พอกูได้หัวข้อปุ๊บกู stun แรงมากคุณผู้ชมอะไรคือโอมูโอมูอาวะมันคืองูหรือมันคือโอมูโอมูโอมูไรซ์ไข่
ที่มันโปะข้าวแล้วก็เฉือนแล้วก็ราดซอสของญี่ปุ่นหรือมันคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ก็เลยลอง search ไปดูใน Google นะครับผมปรากฏว่าผมได้ภาพแบบนี้มาครับปึ๊บ Oh my god ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมากแล้วแบบเขามีการตั้งทฤษฎีกันด้วยว่ามันคือยานของมนุษย์ต่างดาวเว้ย ไม่ได้แล้วครับนักสืบเอฟเมื่อเราสงสัยเราอยากรู้เรื่องอะไรเราต้องพิสูจน์ไปพร้อมกับคุณผู้ชมครับผมมาหัวข้อในวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปอะไรครับ คุณผู้ชมอย่างแรกที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับว่าเจ้าโอมูโอมูอามันคืออะไรนะตอนที่ผม search มาใน Google แบบเว็บแรกนะคุณผู้ชมดูภาพตามที่ผมเห็นในหน้า Google เลยนะนี่ฮะคุณผู้ชมมันคล้ายๆกับ Black Knight นะคือใครไม่รู้จัก Black Knight เนี่ยคือผมก็เคยทำเป็นหลอนสุดสัปดาห์หรือนักสืบ F ไปแล้วนะคุณผู้ชมมันก็คือจะคล้ายๆแบบว่าเป็นยานของมนุษย์ต่างดาวนะเป็น feel เป็นยานแบบประมาณนี้นะครับที่เขาคาดกันว่าน่าจะเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวนะคุณผู้ชมแต่บางคนเขาบอกว่าไอ้เจ้า Black Knight เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบว่าชิ้นส่วนของอะไรหลุดออกมาหรือเปล่าเดากันไม่ได้นะครับแต่ไอ้ Black Knight คือมันเป็นแบบชิ้นประมาณนี้เว้ยแต่ไอ้โอมูโอมูอาเนี่ยไอ้เหี้ยเมยคุณผู้ชมมันใหญ่มากเฮ้ยแต่มันก็คล้ายๆกับหินหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบดาวเคราะห์เล็กๆอย่างนี้ป่ะแต่มันยาวอะมันยาวมันไม่เหมือนหินหรือดาวเคราะห์หรืออะไรเลยอะนะฮะคือแปลกมากแล้วเขาถ่ายภาพกันไว้ได้เนี่ยแบบเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมและหลายๆคนเนี่ยเขาคาดกันว่าเจ้าโอมูโอมูอาเนี่ยไม่น่าใช่แค่แบบสิ่งปฏิกูลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนอวกาศอย่างแน่นอนแต่มันน่าจะเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวด้วยฮะซึ่งผมบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างสูงมากบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันที่เว็บดีกว่าเลยว่าเขามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับโดยเว็บแรกนะครับผมมาจาก BBC News ประเทศไทยนะครับผมอ่ะมาดูกันครับเขาบอกว่า เมื่อประมาณเดือนตุลานะฮะปี 2017 ที่ผ่านมาเนี่ยมีการพบดาวเคราะห์ที่มีรูปร่างยาวที่สุดที่เคยพบมาซึ่งความเร็วในการเคลื่อนที่และทิศทางในการเคลื่อนที่เนี่ยทำให้เชื่อว่าหินอวกาศขนาดใหญ่นี่น่าจะมีต้นกำเนิดมาจากระบบสุริยะอื่นไม่ใช่ระบบสุริยะของเราครับเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์นะต้องเร่งสังเกตและบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยนี้ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อว่าโอมูโอมูอาครับและหลังจากที่ได้ตั้งชื่อไปเนี่ยมันก็เริ่มพ้นระยะจากกล้องโทรทัศน์ไปเรื่อยๆโดยเชื่อว่ารูปร่างที่มันยาวมีความยาวอย่างน้อยเนี่ย10 เท่าของความกว้างซึ่งเป็นสัดส่วนที่แปลกประหลาดจากหินอวกาศที่เคยพบเจอในระบบสุริยะของโลกเลยตรงนี้เขาเลยคาดกันว่านี่น่าจะมาจากระบบสุริยะอื่นอย่างแน่นอนและจากการสังเกตผ่านกล้องโทรทัศน์ Very Large Telescope นะที่ตั้งอยู่ในประเทศชิลีนะครับผมดร.คาร์เดนมิชครับจากสถาบันดาราศาสตร์ที่ฮอนโนลูลูฮาวายและทีมงานระบุว่าดาวเคราะห์น้อยนี้ยาวประมาณ 400 เมตรหมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็วและมีความสว่างแปรผันได้อย่างมากซึ่งคุณสมบัตินี้บ่งบอกชี้ถึงรูปร่างที่แปลกประหลาดของโอมูโอมูอาครับโดยดร.คาเรนเนี่ยกล่าวว่าเมื่อมีการพิจารณาจากหลักฐานของกราฟแสงและดาวเคราะห์ที่เรามีอยู่เนี่ยพบว่าดาวเคราะห์น้อยเพียง 5 ดวงจาก 20,000 ดวงเท่านั้นที่มีกราฟความแสงสว่างแบบชี้ว่าน่าจะเป็นรูปทรงในอัตราส่วนแกนกว้างยาวประมาณ 7-8 ต่อ 1 เลยซึ่งค่าความผิดพลาดในการคำนวณของเราเนี่ยต่ำมากๆดังนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าเจ้าวัตถุที่มีรูปร่างทรงยาวแบบนี้มันเป็นรูปร่างที่เที่ยงตรงอย่างแน่นอนครับ และเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับโอมูโอมูอาเนี่ยมีลักษณะคล้ายวัตถุที่พบได้ใกล้เคียงกับโลกอีกด้วยโดยดร.มิสเนี่ยเขาบอกว่าเราเคยมีการพบว่ามันมีสีออกสีแดงเล็กน้อยคล้ายกับวัตถุที่อยู่นอกระบบสุริยะได้รับการยืนยันแล้วว่าวัตถุนี้ไม่ทำปฏิกิริยากับสิ่งใดแม้แต่ฝุ่นละอองก็ไม่มีการทำปฏิกิริยาอย่างใดเลยครับอ๋ออันนี้คือเขาสรุปมาเบื้องต้นเมื่อปี 2017 ใช่ไหมว่าไอ้เจ้าก้อนทรงประหลาดยาวๆที่มันอยู่ในอวกาศนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นดาวเคราะห์นะดาวเคราะห์รูปร่างประหลาดที่สุดเขาเคยพบมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อมูลเมื่อปี 2017 ที่เขาสรุปกันมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในตอนแรกเขาก็คาดกันว่ามันก็คือจะเป็นแบบสิ่งปฏิกูลทั่วอวกาศที่มีรูปร่างประหลาดคงไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นหรอกแต่ทีนี้คุณผู้ชมพอระยะเวลาผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีหลักฐานนะที่บ่งบอกเนี่ยผมชี้ว่าดาวเคราะห์น้อยโอมูโอมูอาเนี่ยน่าจะเป็นยานจากต่างดาวครับผ่านมาระยะเพียงแค่3 ปีเท่านั้นใน BBC ไทยเหมือนเดิมครับผมในวันที่ 21 สิงหาคมปี 2020 นะครับได้มีการนำเสนอข่าวว่าดาวเคราะห์ประหลาดโอมูโอมูอาเนี่ยที่ได้มีการโคจรเข้ามาใกล้โลกและมีการสร้างความฮือฮาเมื่อปลายปีช่วง 2017 ที่ผ่านมายังมีปริศนาที่นักดาราศาสตร์ยังถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นล่าสุดนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน KASI จากเกาหลีใต้เนี่ยเผยให้เห็นถึงการศึกษาที่ชี้ว่ายังมีความเป็นไปได้ว่าโอมูโอมูอานั้นอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวครับแม้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะจะมีงานวิจัยที่สันนิษฐานว่าไอสิ่งเนี้ยมันเป็นเพียงแท่งไฮโดรเจนแข็งธรรมดาซึ่งเกิดจากการระเหิดไอทำให้กลายเป็นก๊าซไฮโดรเจนบริสุทธิ์ออกมาขับเคลื่อนให้มันพุ่งทะยานไปอย่างเร็วผิดปกติเท่านั้นทั้งความเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ทีนี้เนี่ย ผลจากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Astrophysical Journal Britain ไอ้เหี้ยกูเกลียดภาษาอังกฤษจังเลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าฉบับล่าสุดนี้นะครับคัดค้านข้อสันนิษฐานนี้ไปเลยครับหากโอมูโอมูอาเป็นเพียงดาวเคราะห์น้อยที่มีองค์ประกอบหลักเป็นไฮโดรเจนแข็งแล้วมันก็น่าจะสลายไปแล้วเนื่องจากว่าเจ้าโอมูโอมูอาเนี่ยเดินทางมาจากนอกระบบสุริยะหรือระบบสุริยะอื่นใช้เวลาหลายร้อยล้านปีกว่าจะมาถึงนี่ซึ่งแน่นอนว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันก็ต้องระเหิดกลายเป็นไอไปแล้วคือมันไม่น่าเหลือซากได้แล้วล่ะแต่ผ่านมา3ปีอ่ะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยเว้ยและนอกจากนี้นะครับวัตถุอวกาศที่เป็นแท่งไฮโดรเจนเหลวยาวหลายร้อยเมตรนี้ไม่น่าจะก่อขึ้นเองในแหล่งกำเนิดที่มาจากกลุ่มเมฆโมเลกุลเพราะต้องอาศัยการชนของฝุ่นละอองและการที่ทำให้เกิดสสารก่อตัวเป็นก้อนใหญ่มากๆและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่การชนของอนุภาคในกลุ่มก๊าซความหนาแน่นสูงเนี่ยจะทำให้เกิดความร้อนมหาศาลจนแกนกลางของวัตถุนั้นเนี่ยไม่สามารถทนความร้อนได้แล้วก็ระเหิดหายไปก่อนนั่นเองครับคือถ้าเกิดให้พูดตามหลักภาษาชาวบ้านนะถ้าเกิดอ่านมาแล้วคุณผู้ชมไม่เข้าใจนั่นก็คือเหมือนแบบไอ้เจ้าเนี่ยอะขวดน้ำหอมเนี่ยมันอยู่ในอวกาศด้วยมันเกิดขึ้นเองแบบตามธรรมชาติแต่พอระยะเวลาผ่านไปอ่ะไอ้เจ้าเฮียเนี่ยไอ้เจ้าขวดเนี่ยคือมันต้องระเหยมันต้องหายไปแบบโดนความร้อนโดนอะไรก็มันต้องหายไปบ้างแต่อันเนี้ยคือมันไม่หายไปเลยแล้วมันเคลื่อนที่เร็วมากเขาก็เลยคาดว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันไม่น่าใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันน่าจะเกิดจากเทคโนโลยีที่มาจากผู้ที่เราไม่คาดถึงเว้ย ตรงนี้น่าสนใจมากครับข้อมูลยังมีต่อนะครับว่าชื่อของโอมูโอมูอานะครับเป็นภาษาฮาวายที่มีความว่าผู้ส่งสารจากแดนไกลมาถึงคนแรกเนื่องจากว่าวัตถุอวกาศชิ้นนี้ล่องลอยมาจากนอกระบบสุริยะที่ห่างไกลนั่นเองซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยตรวจพบเมื่อ 19 ตุลาปี 2017 ที่ผ่านมาหรือ3ปีที่แล้วจากวันที่ลงข่าวนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับผมผลสำรวจเบื้องต้นของกล้องโทรทัศน์นะฮะจากกล้องโทรทัศน์วิทยุในโครงการ Break Dot Risten นะฮะยังไม่มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยใดๆบนโอมูโอมูอาเลยแต่ก็เป็นไปได้สูงมากๆว่าถ้าเราได้เจาะลึกหรือว่ามีกล้องที่เห็นความชัดได้มากกว่านั้นเนี่ยอาจจะเจอสิ่งเหล่านี้ก็เป็นได้ครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากคุณผู้ชมคือต้องขอบอกกันว่าโอ้โหมันพูดยากมากๆเลยอ่ะคือผมก็เข้าใจนะเว้ยว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นแบบเองตามธรรมชาติก็ได้แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดได้แบบนี้มันยากมากๆแต่ถ้าในมุมมองผมนะถ้าเราคิดว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอ่ะมันคือยานมนุษย์ต่างดาวเว้ยในมุมมองผมผมคิดว่ามันคือยานมนุษย์ต่างดาวเว้ยแต่ว่าเขาอาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถอำพรางแบบยานเขาได้ปะเป็นไปได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันถ้าเขามีวิทยาการขนาดเนี้ยเขาก็น่าจะมีวิทยาการในการปกปิดหรือว่าซ่อนอำพรางร่างกายได้อะในความคิดผมคิดอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าที่แบบเขาเชื่อกันว่ามันไม่น่าใช่ดาวเคราะห์เพราะว่าแรงและความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันเยอะและผิดปกติจากดาวเคราะห์ทั่วไปมากตรงนี้เขาก็เลยคาดกันแบบนั้นเว้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมเจออันนึงอันนี้ของเว็บแบร์ไตล้วงลึกโอมูโอมูอาดาวเคราะห์น้อยหรือยานอวกาศแน่ผมว่าตรงเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกันว่าข้อมูลเนี่ยเขาตีแผ่อะไรกันบ้างซึ่งข้อมูลไหนซ้ำผมขออนุญาตตัดแล้วก็ไม่พูดไปแล้วกันนะครับข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็รู้แล้วว่าเขาเนี่ยเกิดมาเมื่อประมาณปี 2017 นะครับผมซึ่งมีภาพประกอบด้วยว่าเจ้าโอมูโอมูอาเนี่ยเขาวิ่งมาแบบนี้จากบนฟืบเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะลงมาปุ๊บแล้วก็ตีโค้งขึ้นไปวนรอบระบบสุริยะลงหนึ่งรอบแล้วก็ออกไปอย่างนี้นะครับซึ่งระบบสุริยะเราอะเราเรียนมาเว้ยคือมันต้องวนรอบดวงอาทิตย์แต่อันเนี้ยมันเหมือนมันมาจากที่อื่นเว้ยคุณผู้ชมอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะและตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสงสัยนะว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่น่าใช่แบบสิ่งปฏิกูลหรือแค่แกนไฮโดรเจนบนอวกาศอย่างเดียวหรอกเพราะแบบความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันอะมันเยอะมากแล้วมันหมุนรอบตัวเองอะในแกนแบบทุกๆ 7.3 ชั่วโมงอะคือมันเหมือนสิ่งประดิษฐ์มากกว่าเว้ยคุณผู้ชมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มีทฤษฎีออกมานะครับก็อย่างที่บอกไปทฤษฎีแรกนะครับนั่นก็คือทฤษฎีไฮโดรเจนนะครับผมที่เราได้บอกไปอย่างแรกเลยนะครับส่วนอีกอันนึงอันต่อมานะครับอีกทฤษฎีหนึ่งอันนี้ที่เราไม่ได้บอกไปนะที่เราไม่ได้คิดไปนั่นก็คือไฮโดรเจนเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อฝันครับนั่นก็คือเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละแต่ตรงนี้มันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนนะคุณผู้ชมซึ่งบทสรุปเนี่ยเขาก็บอกได้ว่าเขาอะยังสรุปแบบไม่สรุปเว้ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ต้องรอหลักฐานอะไรที่มันยืนยันมากขึ้นจนตั้งแต่ปี 20 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้แต่รู้แค่ว่าเจ้าโอมูโอมูอาเนี่ยนั่นก็คือแท่งไฮโดรเจนที่เขาสรุปไปนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ว่าอนาคตเนี่ยผมว่าเราได้บทสรุปเจ้าโอมูโอมูอาแน่นอนแล้วก็เรื่องของบทสรุปของแบล็กไนท์เนี่ยเราก็จะได้เห็นแน่นอนครับซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะต้องเกี่ยวโยงกับมนุษย์ต่างดาวแน่แต่ว่ามันก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะตรงนี้ผมแค่เป็นทฤษฎีที่ผมเชื่อเท่านั้นตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันหน่อยละกันนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้แต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโอมูโอมูอาหรือว่าเจ้าสิ่งของประหลาดที่อยู่บนอวกาศคล้ายกับยานขนาดยาวเบื่อตรงนี้เนี่ยแต่ละคนคิดว่ามันคือยานอวกาศหรือมันคือแท่งไฮโดรเจนหรือมันคืออะไรกันแน่แต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับผมและตรงนี้นะถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมเอฟ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วยและเกิดท่านรักกันชอบกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าอยากให้ผมไปสืบเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไปเลยครับแล้ววันนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปรุบ